ดูแลตัวเอง TheDiary ตอน รับน้องด้วยเวทเทรนนิ่งพูดเลยว่าครั้งแรกที่ออกกำลังกายกับเทรนเนอร์นะคะ เกร็งแล้วก็กังวลมากๆ กลัวเทรนเนอร์บอกให้ทำท่านู่นท่านี่แล้วไม่มีปัญญาทำเพราะว่าความอ่อนตัวฉันมันบัดซบมากอะจับปลายเท้าตัวเองยังไม่ถึงเลย แล้วก็ความแข็งแรงก็น้อยนิดนะคะ แต่ปรากฏเฮ้ยมันไม่ได้กดดัน pressure ขนาดนั้นเทรนเนอร์เขาจะค่อยๆ สอนเราสอนท่า basic เราสอน squat อะไรเงี้ยแล้วก็ลองดูว่าเราทำได้ถึงไหนอะไรยังไง ช่วงแรกเขาจะเน้นให้ใช้เป็นเครื่อง machine นะคะเพราะว่ามันปลอดภัยกว่า เอาจริงๆวันแรกก็ออกไปเลย หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆนะ กลับมาบ้านก็มีความล้านิดนึงแต่แอบรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ไม่ได้ล้ามากขนาดนั้น หรือเราจะแข็งแรงวะเอ๊ะเช้าวันต่อมาสภาพเป็นไง ลงบันไดไม่เป็นเลยจ้ะ กล้ามเนื้อตกใจไม่เคยใช้งานมาก่อน ใครที่เป็นเหมือนกันก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นเรื่องปกติของวันหลัง training โดยเฉพาะ leg day ถ้าปวดมากก็เอาอะไรมาประคบเย็นหน่อยก็ได้นะคะ นั่นแหละ รับน้องเวทเทรนนิ่ง